สวัสดีค่ะ กลับมาเจอกันอีกครั้งนะคะ
สวัสดี
ค่ะ แล้วกลับมาเจอกันอีกครั้งนะคะ ในคาบสุดท้ายนะคะ วันนี้คาบการบ้านนะคะ เราก็จะมาทบทวนวิชาที่เรามีการบ้านในวันนี้นะคะ เราก็จะทำให้เสร็จไปเลยนะคะ วันนี้นะคะก็จะมีการบ้านวิชาอะไรบ้างคะ มีการบ้านวิชาอะไรบ้างลูก
ภาษาไทยค่ะ
ภาษาไทยกับอะไรนะ
อังกฤษ
อังกฤษ อ๋อ อังกฤษครูให้ฝึกอ่านใช่ไหม
ภาษา
เดี๋ยวจะมาอ่านให้ฟังด้วยใช่เปล่า ได้นะคะ เดี๋ยวทำวิชาภาษาไทยก่อนเลยก็ได้ค่ะ
ทุกคนเดี๋ยวคุณครูนะคะ จะขึ้นหน้าจอให้ดูอีกรอบนึงนะคะ ภาษาไทยนะนี่นะคะ วิชาภาษาไทยนะ เดี๋ยวเรามาลองผันไปพร้อมๆกันดีกว่าเนาะสำหรับคนที่ทำเสร็จแล้วนะคะคำว่าบ้าน เสียงสามัญคือบาน และต่อมาคือบ้าน
อันบา
บ้านบานบ้าน
บ้าน
บ้านเก่งมาก แล้วก็บ้านบานบ้านบานบานนะคะและต่อมาล่ะ เต่า เต่า เสียงสามัญเราต้องออกเสียงว่าอย่างไรคะ
เต่า เต่าเต่า
เต่าเต่าเต่า
เต่า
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 เต่า เต่า
เต่า เต่า
เต่า
เต่า
โอเคมากเลยอักษรกลางนะคะ ไม่ยากนะ อักษรกลางไม่ยากใครยังไม่เสร็จนะคะเร่งมือหน่อยนะเด็กๆค่ะ อบอุ่นเสร็จไหมอบอุ่น การบ้านของมีครูเสร็จไหมอบอุ่น มีคนเสร็จแล้ว ทีมเสร็จแล้ว อบอุ่นมาอบอุ่นเสร็จไหม
ครับครูก็เปิดหน้าจอเต็มให้หน่อยครับ
ได้เลย นี่ค่ะ ไหนใครยังไม่เสร็จนะคะไหนใครยังไม่เสร็จบ้าง
เขา
แสดงว่า
ระบายสายธรรมดา
โอเค แสดงว่าทุกคนเสร็จภาษาไทยกันแล้วนะ
ผมระบายชั้นตรงครับผมระบายชั้นตรง
ค่ะ แสดงว่าทุกคนเสร็จภาษาไทยแล้วนะ งั้นให้คุณครูขวัญต่อนะคะ ทุกคนเสร็จภาษาไทยแล้วนะพอลงแล้วนะคะ
ค่ะในวิชาของคุณครูนะคะครูก็ฝากการบ้านให้ระบายสีเนอะแต่คุณครูก็ฝากให้ทุกคนทำไมคะอ่านภาษาอังกฤษนะคะในหน้า36วันนี้ที่เราเรียนนะคะ คนไหนที่อ่านแล้วนะคะให้ผู้ปกครองเซ็นหน้านั้นมาด้วยนะคะเซ็นหน้าที่อ่าน ถือว่าเราได้ทำการบ้านแล้วได้ฝึกอ่านแล้วนะคะแต่วันนี้ในชั่วโมงการบ้านคนไหนอยากจะอ่านกับครูขวัญนะคะก็สามารถอ่านได้เลยนะคะเมื่ออ่านเสร็จแล้วก็ให้ผู้ปกครองเซ็นได้เหมือนกันนะคะมีใครอยากจะอ่านไหมคะเดี๋ยวครูแชร์สไลด์ขึ้นมาก่อนนะคะ ในชั่วโมงนะคะมีคนอ่านได้เยอะเลยนะคะเดี๋ยวจะมาดูว่าใครจะอ่านคนแรก คนไหนจะอ่านเป็นคนแรกยกมือได้เลยค่ะหรือบอกมาได้เลยค่ะ
โต้ครับ
โฟโต้เลยค่ะมาเลย
ครับ Play today paint the rain make a cake paint a web.
เก่งมากโอเคถือว่าโฟโต้ทำการบ้านแล้วอ่านได้เรียบร้อยให้ผู้ปกครองเซ็นหน้านี้มาได้เลยนะคะคนต่อไปคนไหนคนต่อไปจะอ่านให้ฟัง ภูผาไหมภูผา
ผมครับผมยกมือ
ภูผามาอ่านเลยครับ
Play today, then the rain, make a cake, paint a way.
เก่งมากโอเคเซ็นได้เลยค่ะผ่านแล้วต่อไปคนไหนจะอ่านต่อคะ คนไหนจะอ่านต่อ วันใหม่อ่านได้ยังวันใหม่อ่านไหม คำแรกนะคะ เดี๋ยวคนไหนที่ยังอ่านไม่ได้นะคะ เดี๋ยวอ่านตามครูขวัญไปอีกหนึ่งรอบนะคะ Play today Paint the rain Make a cake Paint a wave อีกรอบหนึ่งนะคะ Play today Paint the rain Make a cake Paint a wave มีใครได้แล้ว สามารถอ่านได้ต่อเลยค่ะ นิธิกรอ่านไหมนิธิกร
ยังไม่เสร็จครับ
อะไรยังไม่เสร็จลูก
ยังระบายสีอยู่ครับยังไม่เสร็จเททำหน้าที่สอง
ระบายสีระบายทีหลังได้อ่านก่อนครับ อ่านก่อนเลยครับ คนไหนจะอ่านต่อ เหนือไหมเหนืออยู่ไหมลูก หรือไปแล้ว เปรมก็ได้มาเปรม เปรม
ขอแค่อันเดียวนะครับ
ไม่เป็นไรค่ะ อ่านเลยครับ
Day today.
ถูกต้อง paint
Paint the
ฝนน่ะ paint the อะไร paint the rain
In the rain.
ต่อไปทำเค้ก make a cake
Make a cake.
แล้วก็ทาสีคลื่น
Paint away.
โอเค ไหนลองอ่านคนเดียวสิ รวดเดียวทีเดียวเลย ตั้งแต่บรรทัดแรก
Play today.
เก่งมาก ต่อไป
Paint the rain.
Paint the rain
Paint the rain.
ต่อไป
Make a cake.
ต่อไป Paint a wave
Paint a wave.
โอเค โอเค ผ่านแล้ว ต่อไปวุฒิพัฒน์มาค่ะ วุฒิพัฒน์
Play today. Paint the rain, make a cake. Paint a wave.
เก่งมาก โอเคฉัตรชนกไหมฉัตรชนกมา
Play today, paint the rain, make a cake, paint a wave.
เก่งมาก อบอุ่นค่ะ อบอุ่น มาไหมอบอุ่น
ค่ะ
อบอุ่นอ่านเลยค่ะ มาเลยค่ะ play
ไหนนะไหน
อ่านได้ยังลูก อ่านถ้ายังไม่ได้ข้ามไปก่อนนะลูก โอเค ไปฝึกอ่านก่อนได้ ต่อไปเป็นชินค่ะ ชิน ชินมา
Play today,
Play today
paint the make a cake, paint a wave.
โอเค ก็ได้นี่ ชินก็พอได้นะคะ Play today paint the rain make a cake paint a wave นะคะ
กินก็
ใครอีก ใครที่ได้แล้วจะอ่านให้ฟัง ใครที่ได้แล้วจะอ่านให้ฟัง ทันทำได้ยัง ทันทำ
หนูค่ะได้อยู่
วันใหม่ค่ะ วันใหม่
Oh no, look
เดี๋ยวก่อน วันใหม่อ่านหน้านี้ลูกหน้า36ลูก
at
วันใหม่หน้า36ค่ะ 36ข้อ B ค่ะลูก
Game.
ได้ไหม Play today เนี่ย
Make นี่คุณอ่านอันนี้
ใช่ค่ะ อันนี้ค่ะ
Play today. Play today.
Paint
Paint the rain.
Paint the rain เก่งมาก ต่อไป Make
Make a cake.
เก่งมาก ต่อไปบรรทัดสุดท้าย
Paint a
Wave
Way.
Paint a wave โอเค ต่อไปมีใครจะอ่านอีกคะ ใครได้แล้วอ่านเลย ใครได้แล้วอ่านเลย ทันทำได้หรือยัง ทันทำ ทันทำอ่านตามคุณครูมา ทันทำอ่านตามคุณครู Play today
Play today.
Paint the rain
Paint the rain.
Make a cake
Make a cake.
Paint a wave
Paint a wave.
โอเค ไปฝึกนะทันทำ โอเค มีใครจะอ่านตามคุณครูไหมคะ หรือจะอ่านเองได้เลย มีไหม การบ้านนะ วันนี้ทุกคนต้องฝึกอ่านหน้านี้นะ ทุกคนต้องฝึกอ่านหน้านี้นะคะ อ่านให้ได้นะคะ
คุณครูขออ่าน หนูขออ่านหน่อย
พริกใหญ่มาเลยลูก มาเลย
Paint today.
Play today
Play today.
เก่งมาก
Paint the rain. Make a cake. Paint a wave.
โอ้ เก่งเลยค่ะ ถูกต้อง มีใครอีก ปกชาด น้ำชา น้ำชา อ่านไหมคะ น้ำชา น้ำชาอยู่ไหมอ่ะ
ผมครับ
ไอดินจะอ่านใช่ไหมมา ไอดินมาอ่านเลย
มาค่ะ
โอเค เอาปกฉัตรมาก่อนก็ได้ค่ะ มาเลยค่ะ Play today
Play today.
บรรทัดต่อไป paint อะไรลูก
Paint
The
the
paint the rain
Paint the rain.
ต่อไป make
Make a cake.
ต่อไป paint a wave
Paint a wave.
โอเค ไปฝึกนะคะ
คุณครูคะก่อนที่ฟังอ่านก็
เขียนภาษาไทยด้วยดิ
คนไหนนะคะที่ยังอ่านไม่คล่องนะคะ สามารถเขียนคำอ่านลงในหนังสือตัวเองได้เลยนะคะคำนะคะที่เราเรียนในวันนี้นะคะ จะอยู่ในสมุดท่องคำศัพท์นะคะ ตั้งแต่คำที่127 128 129 เลยนะคะ เกม rain today พวกนี้นะคะ โอเคสำหรับวันนี้นะคะ ก็ได้อ่านไป หลายคนนะคะ คนไหนที่ยังอ่านไม่ได้ก็ไม่เป็นไรนะคะ เราไปฝึกอ่านวันนี้เลยนะคะ ก็คุณครูก็ขอประชาสัมพันธ์นะคะสำหรับกิจกรรมในวันพรุ่งนี้นะคะ ในกิจกรรมค่ายวิทยาศาสตร์ คณิตศาสตร์ ค่ายวิทย์คณิตและเทคโนโลยีนะคะ พรุ่งนี้ให้ทุกคนใส่เสื้อผ้าในธีมอะไรลูกรู้ไหม
ทีอะไรก็ได้ครับ
ธีมอะไรก็ได้เหรอ
ทีมสีค่ะทีมสี
ธีมสีที่ชื่นชอบ
ทีมสี
ใช่
ทีมสีครับ ทีม
โอเค ปิดไมค์ค่ะ
คุณครูหนู
สิ่งที่เราจะต้องเตรียมนะคะ ในวันพรุ่งนี้นะคะ สิ่งที่เราจะต้องเตรียมในวันพรุ่งนี้นะคะ ก็จะมีอุปกรณ์นะคะ ที่เราสามารถหาได้ในบ้านของเราเลยนะคะ กระดาษ A4 เตรียมไว้เลย กระดาษ A4 เหมือนเดิม กรรไกร กาว สี ทุกคนมีอยู่แล้วแน่นอนนะคะ พรุ่งนี้นะคะ ให้เตรียมอุปกรณ์ด้วยนะคะ เดี๋ยวคุณครูจะส่งรายละเอียดให้ผู้ปกครองอีกรอบนึงนะคะ คนไหนนะคะที่มีนะคะ ก็เตรียมอุปกรณ์ไว้ด้วยนะคะ ในวันพรุ่งนี้ แล้วก็ใส่เสื้อ ธีมสีสันนะคะ ที่เราชอบ ชุดสีที่ชื่นชอบนะคะ สีที่เราชอบนะคะ ได้นะคะ ครูส้มมีอะไรเสริมอีกไหมคะ
พรุ่งนี้กิจกรรมการเรียนการสอนนะคะ
เองอยากทำเอง
จะมีเป็นฐานเหมือนค่ายภาษาไทยนะ
พรุ่งนี้เราจะเข้าเป็นฐานเหมือนกับค่ายวันภาษาไทยนะคะ พรุ่งนี้เราจะเข้าเป็นฐานนะคะ เหมือนค่ายภาษาไทยนะคะ และอาจจะต้องเลิกช้านิดนึงนะ เหมือนวันนั้นนะคะ เราจะมีทั้งหมด6ฐานนะคะ เราอาจจะเลิกช้านิดนึงนะคะ ก็แจ้งเอาไว้ด้วยนะคะ ในวันพรุ่งนี้ ทุกคนตอนนี้มีอะไรสอบถามไหมคะ เกี่ยวกับกิจกรรมในวันพรุ่งนี้นะคะ
เจอใหม่ ต้องจัดตารางเรียนนะครับ
อะไรนะครับโลกภูผา
ต้องจัดตารางเรียนนะครับ
พรุ่งนี้ไม่ได้มีเรียนปกติลูกจะมีเป็นฐานนะคะ เป็นกิจกรรมเป็นฐานนะคะ ก็ อาจจะไม่ต้องจัดตารางเรียนมาก็ได้นะคะ แต่เราต้องเตรียมอุปกรณ์มาด้วยนะ อย่างน้อยก็ต้องมีอะไรคะ อุปกรณ์การเขียนสีกระดาษเอาไว้นะคะ
อุปกรณ์การเขียนแล้วก็กระดาษ
หรือสมุด
A4
สมุดในวิชาวิทยาศาสตร์ก็ได้นะคะ เผื่อเราต้องเขียนงานลงไปในสมุดนะคะ เตรียมไว้ด้วยนะคะ
ของครับ
ค่ะ
คุณครูคะวันพรุ่งนี้ฐานเราจะเหมือน ฐานของภาษาไทยหรือเปล่าคะ
กิจกรรมเหมือนกันค่ะ แต่ว่ากิจกรรมเข้าฐานเหมือนกัน แต่ว่ากิจกรรมที่เราจะเล่นในวันพรุ่งนี้ไม่ใช่เกี่ยวกับภาษาไทยนะคะ ก็จะเกี่ยวกับวิทยาศาสตร์ คณิตศาสตร์ เทคโนโลยีนะคะ แล้วก็ธีมสีต่างๆ เพราะเรามาในธีมเกี่ยวกับสีนะคะ แล้วก็จะมีเรื่องสีด้วยนะคะ ในวันพรุ่งนี้ นะคะ
ผมชอบสีครับสีแดง
โอเค
คุณครูคะสีแดง
สีแดง
แล้วก็ชอบสี
ใส่มาเลยนะพรุ่งนี้ใส่สีใส่
ใช่ไหมคะ ดูเลือกเสื้อเชิ้ตสีแดงมาแล้ว เราชอบสีแดง
โอเควันนี้การบ้านเสร็จหมดทุกวิชาแล้วใช่ไหมคะ
ตอน
มีงานค้างอะไรไหม
ไม่มีครับ
ไม่มีนะคะ ถ้าอย่างนั้นเดี๋ยวครูขวัญกับครูส้มไปแล้วนะคะ เราเจอกันในวันพรุ่งนี้ในกิจกรรมค่ายวิทย์คณิตและเทคโนโลยีนะคะ
อยากจะให้คุณครูทำเปิดยังไง
ค่ะ เจอกันพรุ่งนี้นะคะ สวัสดีค่ะ
คอ